สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ Sirirat Organic Garden สวยไหมจ๊ะ แต่ พามา ให้ชมเนาะวันนี้ให้ชมต้น อันนี้เรียกว่า เนียมหูเสือ สำหรับ คนใหม่ๆรุ่นใหม่ ยังไม่รู้จัก เนียมหูเสือ นะใช้กิ่งปักชำ ใช้กิ่งปักชำนั้นเพื่อน ติดเลย นี่ใครที่ได้ดูคลิปพี่สิริเนาะ ติดทุกกิ่งทุกก้านนะคะ ปักชำง่ายๆนะ แล้วก็ ยอดเนี่ย นี่ประมาณนี้ เอาไปกินแกม โหอร่อยมากลาบ ปลาก้อย แซ่บหลายนะนี่พี่สิพามาอัปเดตเพื่อนๆดู งามเนาะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะเพื่อนเนียมหูเสือเนี่ย ปลูกใส่กระถางนะ เอาไปปลูกใส่กระถางนี่พี่สิริไม่ได้ปลูกใส่กระถางนะเพราะว่ามันมีแปลง อยู่เนี่ยเป็นทำเป็นคอกแปลง ผักเนี่ย แล้วก็มาปักไว้ ตอนที่พี่สิริ ปลูกไว้แล้วก็ ทิ้งไปอยู่ที่ บ้านสวนที่พิจิตร มันก็ขึ้นเยอะมากขึ้นจนรก ก็เลย พี่ศรีรัตน์มาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ถางออก พี่สิริก็เลยเอายอดมันมาปักเอาไว้เพราะว่า เสียดาย นะ ตอนเอาไปที่ บ้านสวนก็ มันไม่ชอบร้อนมากเกินไปนั่นเพื่อนถ้ามันร้อนเกินไป เนี่ย ต้นมันจะแก่เร็ว แต่ถ้ามันอยู่ที่แดดลำไรแบบนี้นะมันก็จะอ่อนแล้วก็สวยเขียว ให้เราได้ชื่นใจแบบนี้เพื่อนเนี่ย นะ ถ้าเราไม่อยากให้มันต้นมันแก่เร็วแล้วก็ เราก็หักยอดมันนะเพื่อนหักแบบนี้ ตรงนี้หักแล้วก็ไปปัก เนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่สิจะหักให้เพื่อนดูเนาะ นี่ อย่างนี้เลยนะ ไม่ได้เอากรรไกรมาเนาะเดี๋ยวก็จะปัก ลงไป ในดินแบบนี้เลย แล้วก็กดแน่นๆเนี่ย อีกวันสองวันก็ติดแล้วเพื่อนๆเนี่ย มันก็จะเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะจ๊ะ เจออีกละ โอ้ยมาเช้าไหนก็เจอตอนนี้ ตอนไหนก็เจอหมดเจอทุกวัน นี่ มะตูมแขก เอาไปกินกะลาบแซ่บ เนี่ยยอดมันเนี่ย กินกะลาบมะตูมแขก กำลังโต นะ นี่ โอ้ย เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะเพื่อนเนาะได้ชมต้นไม้เขียวๆแบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่า นี่ พี่สิริก็เอาผักชีใบเลื่อยมา แซมไว้ตรงนี้หน่อยนึง นี่ ก็ งามอยู่ นะ นี่ซื้อมาจากตลาด เอามาปักไว้ นะ ก็ติด วาสนา สวยงาม แต่ว่าวันนี้พามาชมสวนเนาะง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะพามาอัปเดตความงามของสวนพี่สิริ แต่ว่าจะพาเพื่อนไป อัปเดตดูต้นกล้วยไม้เพื่อนๆ นี่กล้วยไม้พี่สิริ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ดูราก งอกเยอะมาก นะ นี่ ผลจาก อันนี้คือว่าผลจาก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ พี่สิริเอามา ลดลาด นะ ก็งาม นะตอนเขาออกดอกเราก็ ไม่ได้อยู่อ่ะเพื่อนเพราะว่า เราก็ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะ เราก็เลยไม่ได้เห็นดอกเอา เนี่ยตอนมันออกดอกเพราะว่ากลับมามันออกแล้ว นี่ อันนี้โดนขโมยกินแล้ว นี่ น้องก็ลอกกินไปแล้ว เนี่ย โดนขโมยกินนะเพื่อน โอ้ย ดูสิ สนมากน้องก็ลอก โดนกินแล้ว นี่กำลังแตกอยู่ นะให้เพื่อนๆเห็นหน่อย นี่ กำลังแตก เพิ่งจะแตกกระรอกก็มากินซะแล้ว โอ้ย เมื่อยแล้วกระรอก เยอะ เพราะว่าเขามีอาหารให้กินที่เนี่ย เขาก็เลยมาอยู่กับเราเยอะมาก กล้วยไม้พี่สิริ นี่อีก แตก อันนี้แตกเยอะ แตกเยอะมากเนี่ย แตกหน่อขึ้นมา เห็นไหม นะ เดี๋ยวพี่สิริจะเอา วันนี้จะเอา จุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะ มาฉีดพ่น เดี๋ยวเราไปอัปเดตจุลินทรีย์ถั่วเหลืองที่พี่สิริทำไว้นะคะ นี่เพื่อนๆอันนี้เป็นจุลินทรีย์ถั่วเหลือง พี่สิริจะมาอัปเดตให้เพื่อนดู อันนี้เป็นสูตรปุ๋ยพี่สิรินะจะไปบำรุง กล้วยไม้ อันนี้จุลินทรีย์ถั่วเหลืองที่พี่สิริทำเอาไว้เนาะ เนี่ย ดูจุลินทรีย์ ถั่วเหลืองที่ทำจาก ไอ้แลคตาซอยนะ เนี่ย เชื้อมันก็เดินแล้วจุลินทรีย์นะไม่ต้องใช้ แลคโตบาซิลัสโยเกิร์ตยาคูหรอกเพราะว่าในนมมันจะมีจุลินทรีย์มี เวลามันบูดมันจะเกิดจุลินทรีย์ขึ้น นะแต่ว่ามันเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้สามารถที่จะไปทำให้ต้นไม้พืชผักของเราเนี่ยเจริญเติบโตเพื่อนๆนี่ จ้ะ สิก็จะคนๆมันหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปบำรุง ต้นกล้วยไม้ วันนี้ก็มีน้ำซาวข้าวเหมือนเดิมแหละเพราะว่าพี่สิริใช้ทุกวัน นี่เป็นจุลินทรีย์ถั่วเหลือง นี่ พี่สิริก็ใช้ประมาณนี้ ผสมกับ น้ำซาวข้าวนั้นเพื่อน ปุ๋ยพี่สิริไม่ยากนะ ง่าย นี่น้ำซาวข้าว เสร็จแล้วก็ ชูรส นะ ชูรส ใส่ลงไป สัก1ช้อนชาประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสูตรเร่งขยายราก ให้ ต้นพืชต้นพันธุ์ผักของเราที่ โตช้าหรือยังไม่แตกยอดแตกใบเนาะ เนี่ยพอเขาขยายรากเขาก็จะแตกยอดแตกใบให้เราได้เก็บกินอันเดียวก็ใช้ได้ทั้ง ไม้ประดับแล้วก็ไม้ พืชผักกินได้ใช้ได้หมดอันนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง นี่ ใส่ลงไป ในเครื่องดื่มชูกำลังมันก็จะในนี้มันจะมีวิตามินเนาะมีทั้งวิตามิน B วิตามิน A สูตรของเขานะคะเราก็เอามาบำรุง ต้นไม้ให้ได้สารวิตามิน พี่สิริก็จะไปลดราดลงไปเลยไม่ฉีดพ่น ลดราดลงไปในต้นกล้วยไม้ ในกระถางกล้วยไม้นะจ๊ะ เนี่ย เสร็จแล้วปุ๋ยพี่สิริขยายรากกล้วยไม้ เดี๋ยวแพลนกล้องไป ให้เพื่อนดู กล้วยไม้ เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง ไม้ประดับนะแล้วก็ พืชผักกินได้ใช้ได้หมดนะคะสำหรับ ปุ๋ยจุลินทรีย์ ถั่วเหลืองนะนี่ลดลาดลงไปเลยพี่สิริ ลดลาดลงไปเลย จะได้ไม่เสียประโยชน์ เพราะว่ากระถางมันไม่มีดินพี่สิริใช้ก้อนถ่าน กับ เครือไม่ใช่เครือแขนกล้วย นี่แขนกล้วย งามดีเนาะเพื่อน แตกหน่อดี เดี๋ยวเราจะมาดูว่า อีก1 สัปดาห์เนาะ กล้วยไม้ของพี่สิก็ จะแตกกอแตก หน่อออกมาแบบไหนนะ นี่อีกหน่อหนึ่งนี่ โอ้โหรากเดินดีมากเพื่อนๆเห็นรากไหม เดี๋ยว พี่สิจะซูม ตรงไหนดีตรงนี้ นี่ เอา นี่ เพื่อนๆเห็นรากไหม รากเยอะมากอ่ะ นี่บัง เห็นไหม กล้วยไม้เนี่ยถ้ารากเยอะเขาก็จะสมบูรณ์ เขาก็สมบูรณ์เขาก็ จะออกดอกนะเพื่อนนะ เนี่ยจะออกดอกนะโอ้โหอันนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนดู ชื่นใจเนาะ อันนี้มีหน่อ มีทั้งหน่อแล้วก็ มีทั้งหน่อแล้วก็มีทั้งราก แตกขึ้นมาดูสิ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย โอ้ รากเยอะมาก อุ้ย เนี่ย เขาก็ฟื้นละ เนาะ แสดงว่าเขาก็ กลับมา งามเหมือนเดิม นะคราวนี้ถ้า เราก็หวังว่าเราจะได้ เห็นดอกมั่ง นะ ใครที่ทำสวนกล้วยไม้เนาะ ที่รักกล้วยไม้ใช้สูตรนี้ได้นะเพื่อน นะเริ่มต้นคือต้องใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำซาวข้าวนะ เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วก็ฮอร์โมนไข่ นะคะใช้รดราดนะใช้รดราดทุก3วันนะคะจุลินทรีย์เราก็ใช้รดราดเหมือนกันนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยรากเขาก็จะแตกออกมาเยอะแบบเนี้ย เห็นไหมคะผลของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็จะทำให้ต้นไม้พืชผัก แล้วก็พืชพันธุ์ผลแต่ละชนิดสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เร็วเห็นไหมคะ เนี่ยดูจากรากเนาะแตกหน่อแตกยอดโอ้โห อันนี้ไม่ได้ใช้แค่กล้วยไม้นะเพื่อนเราสามารถไปใช้ กับต้นไม้อย่างอื่นได้นะคะด้วยผลที่พี่สิริได้ทำเนาะเนี่ยเห็นไหม ดูมะละกอสิ เห็นไหม ขึ้นเยอะแยะเลยพึบพรับ นะมันก็งามด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ย พอกลับมาแค่เดือนเดียว ผักชีพี่สิริออกดอกเลย นะ แตกหน่อแตกยอดออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกิน นี่เป็นใบแมงลักอีตู สิริกำลังเตรียมดิน ในแปลงนะในแปลงก็เดี๋ยวจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดลาดอีกนะคะ เพื่อที่จะ จัดระเบียบของต้นไม้นะคะ แยกต้นกล้าพริกไปลงปลูกนะคะไปลงปลูก นะเราก็มีแปลงปลูกเราไม่ต้องไปซื้อดินปลูกในกระถางลงแปลงปลูกนะ ปลูกไว้สัก 4-5 ต้นนะเราก็ได้เก็บกินแบบ ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะชีวิตในเมืองนะ ถ้ามันเยอะเราก็เก็บเอาไว้ทำพริกแห้ง นะทำพริกแห้งเพื่อเอาไว้เก็บกิน เราเก็บพริกแห้งไว้กินในยามฤดูที่ไม่มีพริกสดนะจ๊ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่สิริก็ พาเพื่อนมา อัปเดตนะ อัปเดต2อย่างคือกล้วยไม้แล้วก็จุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่าพี่ศรีจะพาเพื่อนไปทำอะไรนะ ก็มาติดตามชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและสาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะ โอ้โหรากเดินดีมากๆโอ้ยชื่นใจ สวัสดีนะคะเพื่อน